เย้สวัสดีค่ะทุกคนในที่สุดเราก็มาถึง EP สุดท้ายแล้วนะคะก็คือ EP ที่9ค่ะ ถ้าวันตอนนี้นะคะคุณดูมาตั้งแต่ต้นจนจบถึง EP สุดท้ายแล้วคุณยืนยันกับตัวเองว่าคุณตัดสินใจว่าเฮ้ยแบบฉันต้องทำธุรกิจนี้แล้วล่ะนะคะถ้าคุณ มาต้องทำยังไง นะคะต้องเริ่มต้นทำที่ยังไงก่อนคุณก็บอกคนที่คุณซื้ออีบุ๊กจากเขานะคะให้ส่งลิงก์สมัครมาให้นะคะเขาก็จะส่งลิงก์สมัครมาให้ ซึ่งลิงก์ตัวนี้คุณก็จะได้เหมือนกันนะคะถ้าคุณเป็นสมาชิกแล้วคุณจะเข้าไปมีลิงก์ตัวนี้ไปมีเว็บไซต์ส่วนตัวที่เป็นบริษัทเป็นเว็บขยายงานที่บริษัทให้กับทุกคนฟรีๆเลยนะคะคุณก็แค่ขอลิงก์จากคนที่คุณซื้ออีบุ๊กจากเขาไปเขาก็จะส่งลิงก์สมัครนั้นให้คุณนะคะ จะมีการจ่ายค่าสมัครเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือ180 บาทแต่เป็นการสมัครครั้งเดียวแล้วก็ตลอดชีวิตเลยไม่ต้องต่ออายุไม่ต้องอะไรอีกนะคะเมื่อคุณได้รหัสเรียบร้อยแล้วคุณก็ เข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้เลยเริ่มต้นทำธุรกิจได้เลยนะคะไปเลือกใช้สินค้าก็ประมาณ 2,000 บาทที่คุณอ้อนเล่าถึงใช่ไหมคะ ไปเลือกเลย ในเว็บนั่นแหละหรือว่าจากที่สำนักงานก็ได้ค่ะโทรเอาที่สะดวก ไปถามเลยว่าส่งสินค้าตัวนี้มาให้หน่อยแล้วก็เราก็โอนเงินให้เขาไป นะคะ <coughs> แล้วก็ อย่าลืมงานที่สำคัญ ก็คือโพสต์เพื่อจะขายอีบุ๊กต่อไปแล้วก็ เข้ามา อยู่ที่แพลตฟอร์มของ TikTok แล้วคุณก็มาโพสต์คลิป นะคะมาโพสต์คลิปมาสร้างตัวตน ได้หรือใครไลฟ์สดได้ก็ไลฟ์มาแชร์สร้างทีมใช้ด้วยกันให้ไวที่สุดนะคะสร้างวันนี้ได้ก็สำเร็จมันนี้เลยนะคะ อ่ะ จะจบ คลิปนี้แล้วนะคะ ขอเซอร์ไพรส์พวกเรานิดนึงนะคะ จะดีไหมเอาไหมถ้า เมื่อสักครู่คุณเราบอกว่าให้พวกเราเมื่อสมัครเรียบร้อยนะคะให้เราไปเลือกซื้อสินค้าถูกไหมคะซึ่งราคาประมาณ 2,000 บาทตอนนี้ก็คือ ให้คุณไปที่เว็บเลยนะคะหน้าเว็บหรือที่สำนักงานก็ได้เลือกสินค้าเลยค่ะ เดี๋ยว คุณอ้อนหรือว่าคนที่ขายอีบุ๊กให้คุณนะคะเขาจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้คุณไปเลือกสินค้าเลยมูลค่าไม่เกิน 1,999 บาทนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งสินค้าไปที่บ้านของคุณ มอบให้คุณฟรีๆเลยนะ นั่นแหละ คุณได้เริ่มต้นธุรกิจแล้ว มามีรายได้7หลักไปด้วยกัน เนาะแค่ไปเลือกซื้อสินค้าที่คุณอยากได้แล้วก็รอรับมันที่บ้านแล้วก็เริ่มทำธุรกิจของเราได้เลยนะคะ โอเคนะทุกคนแล้วเราจะมามีรายได้7หลักไปด้วยกันมีคุณภาพชีวิตเป็นเจ้าของชีวิต 100% ไปด้วยกันค่ะขอบคุณนะที่วางใจขอบ